เรียกได้ว่าข่าวนี้นะคะกำลังเป็นที่สนใจทั่วโลกเลยเลยค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่มีการเปิดเผยนะคะว่า Sheynnis Palacios นะคะจากประเทศนิการากัวค่ะซึ่งได้รับตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นะคะและ เอ็น ดี National Director ของเธอนะคะอาจไม่สามารถกลับไปยังประเทศบ้านเกิดนะคะเพื่อฉลองกับครอบครัวได้เนื่องจากการปกครองแบบเผด็จการทหารนะคะโดย Daniel Ortega ค่ะที่กังวลว่าประชาชนนะคะจะลุกฮือขึ้นหลังจากที่นางงามจักรวาลค่ะเคยเข้าร่วมการประท้วงในปี สองพันสิบแปด โดยคุณเคเรนนะคะซึ่งเป็น เอ็น ดี นิการากัวค่ะได้โดนแบนไม่ให้เข้าประเทศนะคะรวมไปถึงลูกสาวเธอด้วยเธอกับลูกสาวนะคะมาถึงนิการากัวในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะแต่โดนบังคับนะคะให้กลับเม็กซิโกค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ได้ไปร่วมงานที่เม็กซิโกนะคะตามคำเชิญของ Miss Universe จากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้รับรู้ได้ว่า Aero Mexico นะคะสายการบินแห่งชาติเม็กซิโกค่ะก็ไม่ได้แจ้งเรื่องนี้กับพวกเขาหมายถึงขึ้นเครื่องมุ่งหน้าจากเม็กซิโกนะคะไปนิการากัวปกติแล้วนะคะสายการบินเนี่ยจะต้องแจ้งว่าชื่อคุณห้ามเข้านะปรากฏว่าไปถึงนะคะถึงได้รู้ว่าห้ามเข้า ย้อนกลับไปนะคะก่อนรอบ final หนึ่งวันค่ะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมาคุณเคเรนค่ะซึ่งเป็น เอ็น ดี นิการากัวนะคะก็โดนสั่งห้ามไม่ให้เข้าประเทศรอบหนึ่งแล้วรวมไปถึงเชนิสด้วยโดนแจ้งว่าไม่สามารถเข้าประเทศได้นะคะแต่พอหลังจากที่เชนิสมงนะคะได้เป็น Miss Universe คำสั่งนี้ก็โดนเพิกถอนไปค่ะเหมือนว่ารัฐบาลนะคะจะไม่สนับสนุนนางงามเหมือนรู้สึกนะคะไปประกวด Miss Universe มีกระแสหรือเปล่านะคะเหมือนเป็นการปลุกระดมให้มีคนออกมาเชียร์ค่ะก็เลยไม่ชอบแบนห้ามเข้าประเทศนะคะสักพักนะคะพอสาวเชนิสมงปุ๊บโอเคก็ดีใจด้วยเข้าได้ค่ะ แต่หลังจากที่เชนิสมงนะคะศิลปินก็ถูกห้ามไม่ให้สร้างจิตรกรรมฝาผนังในเมืองเอสเตรีนะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับเชนิส Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะทั้งนี้นะคะสืบเนื่องเผด็จการทางทหารของแดเนียลนะคะกลัวประชาชนจะลุกฮือหลังจากที่นางงามจักรวาลเนี่ยเคยลงถนนประท้วงในปี สองพันสิบแปด ค่ะโดยใน Facebook บุญรอดเนลปีเตอร์จิระอนันต์ค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดังกล่าวและตอกย้ำเรื่องที่เกิดขึ้นอีกนะคะว่าเชนิสคือนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศค่ะทางเผด็จการทางทหารนะคะแดเนียลกลัวประชาชนลุกฮือเมื่อนางงามจักรวาลคนใหม่เคยลงถนนประท้วงการรวมตัวกันออกมาฉลองบนท้องถนนของคนนิการากัวเนื่องในโอกาสที่ได้นางงามจักรวาลคนแรกถือเป็นเรื่องน่ากลัวของรัฐบาลเผด็จการเพราะว่ามีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ใช้ธงชาติสีขาวฟ้า ซึ่งเป็นที่รู้กันนะคะว่าคือการต่อต้านธงสีขาวแดงประจำรัฐบาลทหารค่ะ ซึ่งชุดราตรีที่มีผ้าคลุมสีฟ้าๆของสาวเชนิสนะคะ ก็อาจจะมีนัยยะแอบแฝงด้วยหรือไม่นะคะ ก็มิอาจทราบได้ ผนวกกับการที่เชนิสนางงามจักรวาลเคยมีภาพว่าได้ลงประท้วงบนท้องถนนในปี สองพันสิบแปด ซึ่งการประท้วงในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียว โบสถ์คริสต์นะคะที่มีนักบวชถูกเนรเทศลี้ภัย ต่างก็แสดงความยินดีกับเธอนะคะกับชัยชนะครั้งนี้ จึงเป็นที่ไม่น่าปรารถนานะคะสำหรับรัฐบาลทรชนค่ะคำสั่งแบนนางงามจักรวาลนี้ออกมาก่อนที่เธอจะมงแล้วนะคะ แต่ได้ถูกยกเลิกไป เพราะว่าโอกาสที่เธอจะมงนั้นมีสูงมาก แต่หลังจากที่มงค่ะ ทั้งตัวเชนิสนะคะ และ เอ็น ดี คนที่ส่งประกวดนะคะ ก็โดนสั่งห้ามเข้าประเทศและห้ามศิลปินในนิการากัว วาดภาพต่างๆนะคะ ที่เป็นการฉลองให้กับเธอ ขณะที่สำนักข่าว แอล เอ Times นะคะ ได้รายงานว่านิการากัวยินดีกับการคว้าตำแหน่ง Miss Universe เป็นครั้งแรก แต่แล้วการต่อสู้ทางการเมืองก็เริ่มขึ้น แม้รัฐบาลนิการากัวเชื่อว่าการชนะการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ของนางงามนิการากัว เชนิส ปาราซิโอส จะหาได้ยากแต่ความยินดีและความภาคภูมิใจที่รัฐบาลประธานาธิบดีดานิเอล ออร์เตกาแสดงออกมาในแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้รับชัยชนะกลับกลายเป็นการประณามอย่างโกรธแค้น เมื่อเปิดเผยว่าเชนิสจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่อยู่ใจกลางประท้วงต่อต้านรัฐบาลในปี สองพันสิบแปด และดูเหมือนว่าเธอได้เข้าร่วมการเดินขบวนด้วย ซึ่งชาวนิการากัวส่วนใหญ่ถูกห้ามไม่ให้ประท้วง หรือว่าแบกธงชาติในการเดินขบวน จึงได้ใช้โอกาสที่เชนิสได้รับชัยชนะเป็นโอกาสในการเฉลิมฉลองบนท้องถนน การที่ใช้ธงชาติสีน้ำเงินและขาวของพวกเขาแทนที่จะใช้ธงแซนดินิสตาสีแดงและดำของออร์เตกาไม่เป็นที่พอใจของรัฐบาลชัยชนะของเชนิสและรูปภาพที่เธอโพสต์ใน Facebook เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่เข้าร่วมการประท้วงทำให้ฝ่ายค้านของนิการากัวต่างปิติยินดี ซิลวิโอ โฮเซ บาเอส นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระคาทอลิกค่ะที่ถูกจำคุกหรือว่าอยู่ในการลี้ภัยนะคะ ได้แสดงความยินดีกับเชนิสบนโซเชียลมีเดียของเขา ขอบคุณที่นำความสุขมาสู่ประเทศของเราที่ทนทุกข์มานานขณะที่ทางด้านของโรซาริโอ มูริโยนะคะ วิจารณ์อย่างรุนแรงค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ บนเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียนะคะ ของฝ่ายค้าน ซึ่งหลายเว็บไซต์ค่ะดำเนินการจากการลี้ภัย ที่ฉลองชัยชนะของเชนิส เป็นชัยชนะของฝ่ายค้านค่ะอย่างไรก็ดีกับท่านผู้ชมหลังจากที่เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะแฟนนางงามไทยค่ะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะ อาทิอยากเห็นนางต่อสู้เหมือนคำตอบในเรื่องของสิทธิสตรีที่นางตอบ น่าเห็นใจเชนิสนะ ที่โดนแบบนี้และครอบครัวที่นิการากัวจะทำยังไง ตายตายถ้านางเกิดสละกรรมตกมาอยู่ที่แอนโทเนีย เฮ้อ สงสารนางงามทั้งคู่จัง ไม่ควรให้เขาสละให้เขาได้แสดง power เป็นปากเป็นเสียงของชาวนิการากัว นางมีความพยายามส่งกำลังใจค่ะ สงสารนางจังครับ เขาอุตส่าห์คว้ามงแรกมาได้ ควรได้รับการเฉลิมฉลอง ให้รองหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎเลยครับ ยิ่งทำให้รู้ว่านางงามควรมงเพราะว่าข่าวนี้ก็จะทำให้ข่าวสารบ้านเมืองนางจะได้รับรู้ไปทั่วโลกว่าขนาดนางคือ Miss Universe ยังถูกกระทำแบบนี้และคนในประเทศ คำถามคือถ้าสละแล้วแอนขึ้นมงหนึ่งพวกแกจะภูมิใจกันหรอ ถ้านี่เป็นแอนนี่ก็ไม่ภูมิใจ เลิกพิมพ์แบบนี้ได้แล้วมันดูไม่ดีเลย เชนิสเคยประท้วงรัฐบาลนิการากัวตอนเป็นนักศึกษาที่ต่างประเทศหรือเปล่า เหมือนมิสแกรนด์พม่าตอนปี สองพันยี่สิบ ที่กลับพม่าไม่ได้เคสเดียวกัน ยังไงก็ตามกันนะผู้ชมเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับสาวเชนิสด้วยนะคะ ก็ขอให้เธอค่ะผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ และก็ต้องรอทางรัฐบาลของนิการากัวค่ะ ออกมาชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ